นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบคในวันพรุ่งนี้ว่าจะมีการพิจารณาทบทวนมาตรการต่างๆในการดูแลสถานการณ์โควิด -19 ส่วนกรณีที่มีรายงานพบผู้เสียชีวิตจากโควิดสายพันธุ์โอมิครอน 2 รายนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้วเบื้องต้นทราบว่าทั้ง2รายมีประวัติโรคประจำตัวซึ่ง1รายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและไม่ได้รับการฉีดวัคซีนส่วนอีกรายเป็นอัลไซเมอร์ได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแต่เกินระยะเวลา4เดือนแล้วประกอบกับทั้ง2รายเป็นผู้สูงอายุมากกว่า60ปี
ได้มีการสั่งการให้มีการตรวจสอบกรณีที่มีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ ซึ่งทราบว่าทั้งสองมีโรคประจำตัวทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อีกคนก็เป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีอายุมากกว่า 60 ปีนะครับ ท่านหนึ่งก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ส่วนอีกท่านก็ฉีดวัคซีนครบแล้ว แต่เกิน 4 เดือน
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า 18 วันหลังปีใหม่โควิดในไทยแนวโน้มดีขณะนี้กรมควบคุมโรคกำลังรวบรวมข้อมูลสถานการณ์และข้อมูลวิชาการเตรียมเสนอผ่อนคลายมาตรการเสนอต่อที่ประชุมศบคพิจารณาในวันที่ 20 มกราคมนี้โดยเบื้องต้นจะมีการเสนอให้ปรับลดสีของจังหวัดที่เสี่ยงไม่มากเพื่อผ่อนคลายมาตรการได้มากขึ้นโดยจะเสนอให้กลับมาลงทะเบียนเข้าประเทศแบบ Test and Go ได้อีกครั้งหากกรมควบคุมโรคประเมินแล้วว่าสถานการณ์การระบาดคลี่คลายลงจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน Test and Go ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเสนอให้เพิ่มจังหวัดที่รับนักท่องเที่ยวระบบแซนด์บ็อกซ์ทั่วทุกภาคอาทิสมุทรปราการชลบุรีขอนแก่นเชียงใหม่ส่วนกรุงเทพมหานครเป็นอำนาจของกทมเป็นผู้พิจารณานอกจากนี้จะเสนอลดวันกักตัวโดยเน้นความปลอดภัยเป็นหลักก่อนเสนอศบคพิจารณามีมติเห็นชอบรวมทั้งพิจารณาภาพรวมสถานการณ์และอาจมีการปรับลดระดับการแจ้งเตือนภัยโรคโควิด -19 จากระดับ 4 เหลือระดับ 3 ซึ่งจะมีการประกาศต่อไปมาลิชโยรายงาน